สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็เน้นรับซื้อเหรียญ แล้วก็จะมีคลิปแบ่งปันความรู้เรื่องเหรียญอัปเดตข่าวสารในกลุ่มซื้อขายนะครับ จะมีมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันตลอดนะครับ ข่าวสารใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่เป็นกระแสในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็มีมานำเสนอให้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ ติดต่อตามไลน์นี้เลยนะครับสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาทนะครับ ที่ยังมีโอกาสพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็เน้นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ อ่า เหรียญแรกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ จะราคาสูงกว่านี้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับ สำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้คือ สึกสักหน่อยนะครับ ตรงที่ อขอใช้คำธรรมดาแล้วกันนะครับ ตรงคิ้วนะครับ ขาแว่นก็มีรอยสึกนะครับ อันนี้ก็คือราคาก็พิจารณาตามสภาพนะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งก็หายากเป็นลำดับที่สองนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนการผลิตก็ปีสามสาม หนึ่งร้อยเหรียญคืออาจจะไม่ต้องหาก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปอีกหนึ่งปีพศนะครับที่ทางช่องผมรับซื้อคลิปนี้เดี๋ยวเน้นรายการที่ช่องผมรับซื้อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ ดูที่ปีพศอย่างเดียว ผมรับซื้อเหรียญละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือราคาอาจจะไม่สูง เหมือนช่องอื่นๆบางช่องนะครับ ก็คือผมรับซื้ออยู่ราคานี้นะครับ เพราะว่าผมซื้อในพื้นที่ได้อยู่นะครับ ในราคาประมาณนี้ก็ ซื้อมาขายไปนะครับ ก็คือราคาเพื่อนๆก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าช่องไหนซื้อแพงก็ขายช่องนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ผม รับซื้ออยู่นะครับ ปีสี่หนึ่งนะครับ รับซื้อ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับ ตามสภาพ ถ้าสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นปีพศที่ผลิตน้อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็คือ เป็นเป็นลำดับถัดจากปีสี่หนึ่งนะครับ ก็มีราคารับซื้อเหมือนกันนะครับ ปีสี่สองนะครับ ปีสามสี่ แล้วก็ปีห้าสามนี่นะครับ ก็สามปีพศนี้นะครับ ผมซื้ออยู่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ขอย้ำนิดนึงนะครับ ราคารับซื้อแต่ละช่องไม่เท่ากันนะครับ ช่องไหนซื้อแพง ส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ปีสี่สอง ห้าสาม แล้วก็ปี สามสี่ นะครับ คลิปนี้ผมขอไม่พูดถึงจำนวนการผลิตนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่จำจำนวนการผลิตนะครับ มัน มัน มันตัวเลขที่เยอะนะครับ เรามาจำแค่ปีพศดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นในหลวงพระเศียรเล็ก แล้วก็สำหรับปี ปี ห้าสาม ปี ห้าสาม จะเป็นในหลวงพระเศียรใหญ่นะครับ ก็เป็น เป็น เป็น เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีราคา เหรียญในคลิปนี้จะเป็นเหรียญติดอันดับ ผลิตน้อยแล้วก็มีราคานะครับ แนะนำให้เก็บแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีก สอง ปีพศนะครับ อีก สอง ปีพศที่รับซื้ออยู่นะครับ ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอง ปีพศนี้นะครับ พบเจอบ่อยนะครับ ก็จำนวนการผลิตก็เพิ่มมากขึ้นจากลำดับที่กล่าวมานะครับ นี่นะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ปี สี่สาม แล้วก็ปี สี่สี่ นะครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อไม่แพงนะครับ ซื้ออยู่ที่เหรียญละ สิบห้า บาทนะครับ เพราะว่าผม ขายออก ขายออกเหรียญละ ยี่สิบ นะครับ กำไรของผมช่องว่างระหว่างกำไรก็แค่ เหรียญละ ห้า บาทแค่นั้นเองนะครับ ก็ซื้อ ซื้อมาขายไปนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปีพศ ก็ยังพบเจออยู่ ยังพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียน มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญต่อไปได้รับความนิยมนะครับ เหรียญ สิบ บาทครบ หนึ่งร้อย ปีธนาคารไทยแห่งแรก หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ เหรียญ สิบ บาทหลังครุฑนะครับ จำนวนการผลิตถึง ห้า ล้านเหรียญ แต่ว่า ได้รับความนิยมนะครับ เนื่องจากว่า ความสวยงามแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละเริ่มต้นที่เหรียญละร้อยอ่ะนะครับ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าเกิดสวยๆก็ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ายกถุง ถ้ามียกถุงก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องยกถุงในโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือมาแบบ กระชับหน่อยนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญปี สี่แปด นะครับ ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าเป็นปี สี่แปด แต่ซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญ ในกลุ่ม Error Coin เหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการ การ การ ลักษณะเหรียญอ่ะ มันเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ดูที่ขอบนอกและขอบและไส้ในนะครับ เหรียญนี้ไส้ในล้นออกไปด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับ ไปทับตัวหนังสือเลยนะครับ เดี๋ยวพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีลักษณะเป็นขอบนอก เห็นไหมครับ นิกเกิลสีขาวอะล้น ไปยังด้านในนะครับ ด้านในเนื้อ เนื้อในเลยนะครับ เห็นไหมครับ ล้นไปเลยนะครับ เหรียญนี้เหรียญกลุ่ม Error Coin ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ก็มีราคา ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อย จนถึง สองพัน บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการปั๊มเคลื่อนของเหรียญนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะและสภาพของเหรียญนะครับ สองร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ แต่ว่ามาดูเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสวยๆเหรียญนี้เห็นไหมครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยนะครับ เคลื่อนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เห็นไหมครับ ทับ ทับตัวเลขตัวหนังสือเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญเนี้ยพบมีโอกาสพบเจอ เหรียญนี้ก็เจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ลองดูด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ถ้าสวยๆ เคลื่อนสวยๆ นะครับ ซื้อได้ถึง สามพัน นะครับ สามพัน หรือมากกว่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนนะครับ มัน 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 มันระบุราคาแน่นอนไม่ได้นะครับ เผื่อว่าบางท่านส่งมาแล้วมันเคลื่อนนิดหน่อย ก็ร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการเคลื่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมครับ ปีสามหนึ่งก็สวยงามนะครับ แต่เผลอๆอ่ะไม่ใช่เผลอๆหรอก อ่า เหรียญปั๊มเคลื่อนอ่ะแพงกว่าปีสามหนึ่งซะอีกนะครับ ลองลองพิจารณากันดู แล้วก็ลองค้นหากันดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นหลักเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆสำหรับท่านที่ยังสงสัยว่า Saranrom Coin Channal รับซื้อแบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ยาวมากมาแนะนำแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ใครมีก็ทักมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ